เอาละครับวันนี้จะพาเชิญชวนนะครับไปร่วมบุญร่วมกุศลนะครับงานบุญใหญ่นะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ ครับ
งานครบรอบวันมรณภาพปีที่ ยี่สิบห้า ของท่านพ่อใหญ่วัดมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ท่านพ่อใหญ่นะครับเป็นอดีตเจ้าวาดวัดมะขามและอดีตเจ้าคณะอำเภอมะขาม
ครับ ครับ
นะครับท่านก็เรียกว่าเป็นพระอาจารย์ที่เป็นที่เคารพเลื่อมใส
ฮะ
ของชาวมะขามชาวจังหวัดจันทบุรี
ครับ
และพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะแยะมากมาย นะครับท่านมรณะไปเมื่อวันที่สามตุลาคมปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับตอนที่มรณะเนี่ยอายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
เจ็ดสิบสี่พรรษา และท่านเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดมะขามมาอย่างยาวนานทั้งรักษาการทั้งเจ้าวาดเนี่ยรวมทั้งหมดก็คือหกสิบสองปี
ครับ
ได้สร้างคุณูปการให้กับชาวมะขามและชาวจันทบุรีอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะครับและในปีนี้เช่นเคยนะครับคณะสงฆ์วัดมะขามคณะศิษยานุศิษย์ท่านพ่อใหญ่และชาวอำเภอมะขามนะครับก็จัดงานบุญครบรอบวันมรณะปีที่ ยี่สิบห้า ของท่านพ่อใหญ่นะครับก็มีพิธีอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดมะขามนะครับวันจันทร์ที่สามตุลาคมนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับไปร่วมทำบุญและมีโรงทาน
ครับ ครับ
ชุดใหญ่เลย
ครับ
นะครับเป็นงานใหญ่ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่สะดวกนะครับไปร่วมทำบุญหรือว่าไปรับประทานอาหารก็ได้นะครับฟรีตลอดงานนะครับ
ก็ได้ ครับ อ่า